สวัสดีค่ะ Channel เบื้องหลังความสำเร็จในตอนนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับหนังสือเรื่อง พ่อรวยสอนลงทุนของโรเบิร์ตคิโยซากิ ซึ่งในครั้งนี้เป็นตอนที่สามแล้วนะคะ ตอนแรกเราก็ได้พูดถึงบทนำ และในตอนที่สองเราก็ได้พูดถึงบทที่หนึ่งเรื่อง เราควรจะลงทุนในอะไรดี และในตอนที่สามนี้เราจะพูดถึงสองบทด้วยกันค่ะ คือบทที่สองและก็บทที่สาม บทที่สองเรื่อง ก่อร่างสร้างฐานรากแห่งความมั่งคั่ง โรเบิร์ตก็ได้เล่าต่อนะคะจากประสบการณ์ที่เขาได้ไปรับประทานอาหารกับพ่อรวยและเพื่อนที่คฤหาสน์สุดหรูริมชายหาดของพวกเขานะคะ โรเบิร์ตเองนะคะได้กลับมาถึงที่พักของตัวเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเขาก็รู้สึกว่ามันก็พออยู่ได้ แต่ครั้งนี้เขากลับมองว่ามันช่างซอมซ่อและทรุดโทรมเสียเหลือเกิน ยิ่งได้เห็นเพื่อนรูเมทนะคะ นอนจมอยู่ท่ามกลางกองขวดเบียร์และถาดพิซซ่าเปิดทีวีกันอย่างสนุกสนานนะคะ ก็ยิ่งทำให้เขาเห็นชัดเลยค่ะว่าสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ช่างห่างไกลเป็นคนละโลกกับเพื่อนอย่างลิบลับ เขาได้ใช้เวลาในคืนนั้นได้ใคร่ครวญอยู่ในห้องส่วนตัวของเขาเองนะคะ เขาย้อนไปถึงตอนที่เขายังเป็นเด็กค่ะ เขามีพ่อสองคนนะคะที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเขา นั่นก็คือพ่อรวยและพ่อจน พ่อรวยก็คือพ่อของเพื่อนสนิทที่ชื่อไม้นะคะ พ่อรวยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมาจากแหล่งที่ถือว่ายากจนค่ะ แต่ด้วยความที่ท่านเนี่ยมีความตั้งใจมุ่งมั่นที่อยากจะยกระดับสถานะและคุณภาพชีวิตของตัวเองนะคะ ไม่อยากจะยากจนข้นแค้นต้องลำบากตรากตรำนะคะ ก็ได้วางแผนที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้กลายเป็นนักลงทุนนะคะ โรเบิร์ตได้เข้าไปเรียนรู้กับพ่อรวยเนี่ยตอนที่เขาอายุเก้าขวบค่ะ เขาได้เข้าไปฝึกงานนะคะและเรียนรู้การทำธุรกิจของพ่อรวย แล้วก็ได้เห็นชีวิตของพ่อรวยมาเรื่อยๆจนกระทั่งเขาอยู่มัธยมนะคะ เขาก็ได้เห็นพ่อรวยเนี่ยกระโดดเข้าไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครั้งสำคัญที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของท่านนะคะ เขาก็ได้เห็นว่าชีวิตของท่านเนี่ยมีความสุขสบายนะคะ เป็นช่วงที่ได้ถือว่าเก็บเกี่ยวกินผลที่ท่านได้ลงทุนเหน็ดเหนื่อยในตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว ในขณะที่พ่ออีกคนหนึ่งค่ะก็คือพ่อจนหรือพ่อจริงของเขานั่นเองนะคะ ท่านเนี่ยได้เคยดำรงตำแหน่งสูงนะคะ แล้วก็มีบทบาทสำคัญอยู่ในพรรคการเมืองของฮาวายเลยทีเดียว แต่หลังจากที่มีความขัดแย้งมีปัญหากับหัวหน้าของตัวเองเนี่ย ก็ต้องเกษียณออกมาในวัย ห้าสิบสอง ปีนะคะ แล้วก็ต้องมาเริ่มต้นทุกอย่างจากศูนย์ แต่หลังจากที่เขาได้นึกถึงสิ่งดีๆนะคะ ที่เขามีแตกต่างจากคนอื่น คือตัวเขาเนี่ยมีพ่อสองคน และเขาก็ยังมีพ่อรวยอยู่ที่สามารถที่จะช่วยเขาได้ หลังจากนั้นเขาก็ได้ตัดสินใจค่ะ ยกหูไปหาพ่อรวยนะคะ เพื่อที่จะขอนัดให้คำปรึกษานะคะ จากพ่อรวยถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาค่ะ แม้ว่าในตอนวัยเด็กนะคะ เขาจะแยกไม่ออกค่ะ ระหว่างคำสอนของพ่อรวยและพ่อจนนะคะ เพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีชีวิตที่ดีด้วยกันทั้งคู่ พ่อจนของเขาค่ะ เคยสอนว่าตั้งใจเรียนหนังสือ ให้เรียนเก่งๆ หางานดีๆทำนะคะ ในขณะที่พ่อรวยเนี่ยจะสอนบอกว่าให้เรียนรู้การลงทุนทำธุรกิจนะคะ แล้วก็เอาธุรกิจไปลงทุนต่อ พอโรเบิร์ตโตขึ้น โรเบิร์ตก็เริ่มแยกความแตกต่างของคำสอนนี้ออกได้ค่ะ พ่อจนนะคะกำลังจะสอนให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่มีงานดีๆทำก็คือเข้าไปสู่ตัว E นะคะ และตัว S ค่ะ ตัว E ก็หมายถึง employee นะคะ หรือการเป็นลูกจ้างประจำ มีงานดีๆทำนะคะ แล้วก็ตัว S ก็คือกลายเป็น self employed นะคะ หรือการเป็นเจ้าของกิจการ อย่างเช่นพวกหมอนะคะ เป็นเจ้าของคลินิก หรือทันตแพทย์นะคะ หรือว่าทนาย นักบัญชี เป็นเจ้าของกิจการของตัวเอง อาจจะเล็งถึงการเป็นโซโล่ก็ได้นะคะ คือทำอะไรแบบฉายเดี่ยว หรือการเป็น specialist ที่มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะคะ แต่ในขณะที่พ่อรวยเนี่ยจะสอนให้เขาไปเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็คือตัว B Business Owner และตัว I ก็คือ Investor นักลงทุนค่ะ ครั้งนี้โรเบิร์ตได้ตัดสินใจที่จะเลือกทางเดินของเขาแล้วนะคะ เขาเคยย่ำในบนเส้นทางของพ่อจนมาก่อน แต่ครั้งนี้เขาได้ยกหูหาพ่อรวยค่ะ พ่อรวยนะคะได้ถามเขาถึงทิศทางอนาคตนะคะ หลังจากที่จะจบการเกษียณอายุนะคะ เขาได้บอกว่าเขาเนี่ยมีทางเลือกอยู่สองทางด้วยกันนะคะ ทางแรกนะคะก็มีคนเสนอให้เขาเนี่ยไปเป็นนักบินประจำสายการบินแห่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยถือว่าเป็นนักบินที่มีฝีมือคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ มีผลงาน ในช่วงที่อยู่ในกองทัพ การเป็นนักบินก็มีเงินเดือนที่สูง แล้วก็มีสวัสดิการที่น่าสนใจนะคะ พ่อรวยก็ถามเขาว่าแล้วเขาเนี่ยจะเลือกกันเป็นนักบินไหม แต่ตัวเขาบอกว่าเขาไม่เลือกค่ะโรเบิร์ตได้ตัดสินใจว่าเขาจะก้าวเข้ามาสู่เส้นทางของการเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วก็เป็นนักลงทุนแบบพ่อรวยค่ะ แล้วพ่อรวยก็เลยถามเขานะคะว่าเขายังจำบทเรียนที่พ่อรวยสอนในเรื่องการลงทุนบทแรกได้ไหม โรเบิร์ตนั้นกล่าวตอบพ่อรวยอย่างฉะฉานนะคะ เขายังคงจำบทเรียนของพ่อรวยได้ดี บทเรียนนั้นสอนว่าคนรวยนะคะ ไม่ทำงานเพื่อเงินพวกเขารู้วิธีที่จะให้เงินทำงานให้กับพวกเขา พื้นฐานของการเป็นนักลงทุนจะต้องเรียนรู้วิธีทำให้เงินของเขาออกไปทำงานหนัก ซึ่งทำให้พ่อรวยภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่ลูกชายคนนี้ยังคงจำคำสอนของเขาได้ คนรวยจะรู้จักวิธีที่ใช้เงินออกไปทำงานหนักค่ะ เราหลายคนที่นี่นะคะอาจจะยังไม่รู้วิธีให้เงินไปทำงานหนักหนักหนักนะคะ ขอให้ไลค์คำนี้นะคะ ทำงานอย่างหนักให้กับเรานะคะ แต่ตอนนี้หลายคนยังคงทำงานหนักด้วยตัวเองอยู่นะคะ ทำงานหนักหนักหนักเหน็ดเหนื่อยมากเลย แล้วเงินของเรากลับไปนอนนิ่งนิ่งนิ่ง ซึ่งบทเรียนที่โรเบิร์ตจะสรุปนะคะ จากคำสอนของพ่อรวยในหนังสือเล่มนี้เนี่ย มีอยู่ห้าขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นแรกคือการเตรียมใจนะคะ ซึ่งเราก็ยังอยู่ในขั้นแรกนี้นะคะ แล้วก็ขั้นแรกนี้ก็มีหลายบทด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงการเตรียมใจให้พร้อมค่ะ โรเบิร์ตได้กล่าวบอกว่านะคะ เขาได้ตัดสินใจที่เขาจะเป็นนักลงทุนนะคะ แม้ในขณะที่เขาเนี่ยอยู่ในห้องนอนนะ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ซอมซ่อทรุดโทรมของที่พักทหารนะคะเราหลายคนก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าฐานะของเราตอนนี้จะเป็นยังไง ที่อยู่อาศัยของเราจะเป็นแบบไหน แต่ถ้าเราตัดสินใจและเตรียมใจที่จะเป็นนักลงทุนเหมือนกับโรเบิร์ตคิโยซากิแล้ว แล้วก็ชีวิตของเราก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ ในบทที่สามนะคะ เรื่องทางเลือก โรเบิร์ตได้กล่าวถึงคำสอนของพ่อรวยนะคะ ที่พูดถึงหลักเกณฑ์ของการเงินการลงทุนนะคะว่ามีสามข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกก็คือ ความมั่นคง ข้อที่สอง ความสุขสบาย และข้อที่สาม ความร่ำรวย พ่อรวยบอกว่าไม่ว่าใครก็จะต้องเลือกทั้งสามข้อนี้แน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าจุดแตกต่างนั้นก็คือ ใครจะเลือกให้ความสำคัญข้อไหนมากกว่ากันค่ะ สมมติว่าถ้าคนเลือกความมั่นคงมาก่อน ก็หมายความว่าเขาจะไม่กล้าที่จะเสี่ยงคนที่เลือกให้ความสำคัญกับความมั่นคงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะหนีไม่พ้น คนที่เป็นพนักงานประจำค่ะ เขาก็จะยึดงานประจำของเขานะคะ ส่วนข้อที่สอง คนที่ให้ความสุขสบายมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าเขาจะหลีกเลี่ยงความยากลำบาก ความเหน็ดเหนื่อย ความทนทุกข์ทรมาน คนพวกนี้อาจจะมีคำพูดที่บอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเลือกความร่ำรวย ขออยู่อย่างมีความสุขดีกว่าที่จะต้องไปลำบากเพื่อให้ตัวเองร่ำรวยนะคะ และข้อที่สามค่ะ คือเลือกความร่ำรวย ซึ่งอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าคนประเภทนี้มีน้อยค่ะ ถึงมีคนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะเป็นคนที่ร่ำรวยอย่างแท้จริง คนที่เลือกความร่ำรวย เขาก็จะยอมที่จะเสี่ยง เพื่อที่เขาจะร่ำรวยขึ้นมาในอนาคต ดังนั้นถ้าเราเลือกให้ความสำคัญกับข้อไหนเป็นอันดับแรกนะคะ มันก็จะมีไลฟ์สไตล์เป็นแบบนั้นค่ะ ในท้ายบทนี้นะคะ โรเบิร์ตก็อยากที่จะให้เราได้ทำแบบทดสอบดูนะคะ ถามใจตัวเองดูค่ะว่าลึกๆแล้วนะคะ ตัวตนของเราเนี่ยต้องการแบบไหน ให้ความสำคัญกับอะไรมาเป็นอันดับแรก ตัวของโรเบิร์ตเองนะคะ เขาเลือกความร่ำรวยมาเป็นอันดับหนึ่ง ความมั่นคงเป็นอันดับสอง แล้วก็ความสุขสบายเป็นอันดับสาม เมื่อเราได้ทำแบบทดสอบนี้ดูแล้วนะคะ เราก็จะได้พบตัวเองค่ะ ว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องมาเหน็ดเหนื่อยยากลำบากนะ ถ้าเราไม่ได้อยากที่จะร่ำรวยอย่างแท้จริงนะคะ เราก็สามารถที่จะมีชีวิตสุขสบายมั่นคงของเราไปเรื่อยๆได้ ไม่มีอะไรถูกอะไรผิดค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ แล้วข้อสังเกตของโรเบิร์ตก็คือ อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่ามีคนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เลือกความร่ำรวยเป็นอันดับแรก ก็เลยมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กลายเป็นคนที่มั่งคั่งอย่างแท้จริงค่ะ และนี่ก็คือรีวิวของบทที่สอง บทที่สาม ในตอนนี้นะคะ กด subscribe นะคะ เพื่อติดตามตอนต่อๆไปนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ